สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาพบกับฟางรถสวยมือสองปังทุกคันอีกแล้วนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์ 46 นะคะ วันนี้ฟางมี Toyota Camry 2.5G ปี 2017 นะคะ สีดำสวยๆเลยสำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะ ที่กำลังมองหาไว้ใช้งานอยู่นะคะ มาดูคลิปนี้ได้เลยค่ะ การันตีโครงสร้างนะคะ ไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนัก จมน้ำหรือว่าตัดต่อมาแน่นอนค่ะ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังนะคะ ฟังฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ฟังด้วยนะคะ ในส่วนของรายละเอียดนะคะ คันนี้จะได้เป็นกระจังหน้าโครเมียมนะคะ สวยๆเลยมาพร้อมโลโก้ Toyota ตรงกลางนะคะ ไฟหน้านะคะใสๆเลยค่ะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าแล้วเรียบร้อยค่ะ มีเซ็นเซอร์หน้ามาให้ 2 จุดด้วยนะคะ สีดำสวยๆเลยราคา 599,000 นะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนเพียงเดือนละ 10,000 บาทเท่านั้นค่ะคันนี้ ล้อแม็กนะคะ ขอบ 17 ค่ะ แม็กเดิมแท้โรงงานเลยนะ สวยๆเลยค่ะ เหลี่ยมสันรถคมชัดเจนนะคะ การันตีโครงสร้างไม่มีพลิกคว่ำชนหนักหรือว่าจมน้ำมาแน่นอนค่ะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะคะ มาพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างให้ด้วยค่ะ ระบบกุญแจ keyless นะคะ มีระบบกันขโมย แล้วก็กระจกนะคะ เดิมแท้จากโรงงานทุกบานเลย ภายในสีดำสวยๆเลยนะคะ ในส่วนของแผงประตูนะคะ มาพร้อมกับ memory เบาะนะคะ 2 ตำแหน่งค่ะ กระจกออโต้ทั้งหมด 4 บานเลยนะคะ หัวน็อตตามซอกตามมุมนะคะ การันตีเลยไม่มีถูกขายหัวน็อตไม่มีขยับแน่นอนค่ะ มาพร้อมระบบ Engine Start นะคะ พวงมาลัย multifunction ค่ะ มาพร้อม Cruise Control ให้แล้วเรียบร้อยค่ะ พวงมาลัยเงาๆเลยนะคะ เงาๆเลย ไม่มีช้ำเลยนะคันนี้ กระจกหลังนะคะ ตัดแสงออโต้แล้วเรียบร้อยเช่นกันค่ะ คอนโซลหน้านะคะ ไม่มีช้ำเลยเงาๆเลยนะคะ มาพร้อมกับหน้าจอทัชสกรีนแอร์ออโต้ค่ะ ภายในจะได้เป็นโทนสีน้ำตาลนะคะ ได้เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลค่ะ แล้วก็ได้เป็น เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าด้วยนะคะ ใช้งานได้ปกตินะคะ สวยๆเลยนะคะ เบาะหนังตึงๆเลย เบาะหนังตึงๆเลยนะคะ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 21,711 กิโลเท่านั้นราคา 599,000 นะคะ ราคา 599,000 ฟรีดาวน์ผ่อนเพียงเดือนละ 10,000 บาทเท่านั้นนะคะ พี่ๆท่านไหนหา Toyota Camry ไว้ใช้งานอยู่นะคะ ปี 2017 รุ่น 2.5G ไม่ควรพลาดเลย สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะคะ การันตีโครงสร้างไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักหรือว่าจมน้ำมาแน่นอนค่ะ มาพร้อมแอร์หลังนะคะ แยกโซนซ้ายขวาแล้วเรียบร้อย ด้านข้างก็มาพร้อมม่านนะคะ แล้วก็ด้านหลังค่ะ สวยๆเลยนะคะ สวยๆเลยคันนี้ สีดำนะคะ เดิมๆเลย ไฟท้าย LED นะคะ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวเลยนะคะ โลโก้ตัวอักษรติดอยู่ครบนะคะ ติดอยู่ชัดเจนเลย โลโก้ตัวอักษรติดอยู่ชัดเจนนะคะ ไฟท้าย สวยๆเงาๆเลยนะคะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ถอยทั้งหมด 4 จุดด้วยนะ มาพร้อมเซ็นเซอร์ถอยทั้งหมด 4 จุดค่ะ แล้วก็ได้เป็นกล้องถอย เดิมแท้จากโรงงานนะคะ ติดตั้งมาให้แล้วเรียบร้อยค่ะ ในส่วนของภายในนะคะกว้างๆแบบนี้เลย ภายในกว้างๆแบบนี้เลยนะคะ ส่วนของด้านหลังยังอะไหล่นะคะ ยังไม่ได้ใช้งานเลย เครื่องมือแม่แรงอุปกรณ์มีมาให้ครบนะคะ ยังอะไหล่สวยๆเลยค่ะ เหลี่ยมสันรถคมชัดเจนนะคะ การันตีโครงสร้างไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักหรือว่าจมน้ำมาแน่นอนนะคะ การันตีโครงสร้างเลย สวยๆเลยนะคะ สวยๆเลย ภายในสีน้ำตาลนะคะ ใครที่กำลังมองหารุ่นนี้โฉมนี้อยู่นะคะ มีคันเดียวเลยนะ สีดำนะคะ ราคา 599,000 ฟรีดาวน์ผ่อน 10,000 เท่านั้นนะคะ เพจรถปีรถก็ติดอยู่ชัดเจนค่ะ เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ออปชั่นมีมาให้ครบเลยนะคะ กระจกเดิมแท้จากโรงงานทุกบานด้วยนะคะคันนี้กระจกเดิมแท้จากโรงงานทุกบานเลย ไมล์อยู่ที่ 130,000 กิโลเท่านั้นนะคะ ไมล์ 130,000 เท่านั้นนะ เดี๋ยวฟางพาไปดูในส่วนของตัวโครงสร้างหน้าตัวรถกันต่อเลยค่ะ ในส่วนของตัวโครงสร้างหน้าตัวรถนะคะ ลูกค้า รายละเอียดต่างๆนะคะ คันหน้าสวยๆเลยค่ะ หัวน็อตไม่มีขยับไม่มีถูกไขเลยนะคะ เดิมๆเลย การันตีโครงสร้างนะคะ ไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนัก ตัดต่อเปลี่ยนเครื่องมาแน่นอนนะคะ ของเรามีตรวจรถให้ฟรี 274 รายการพร้อมใบเซอร์ให้ด้วยนะคะ พี่ๆท่านไหนที่หาอยู่นะคะคันนี้บอกเลยตอบโจทย์ค่ะ ได้ไป ไม่ต้องไป maintenance หรือว่าดูแล จุกจิกเลยนะคะ ใช้งานได้ยาวๆเลยค่ะ เป็นรุ่น 2.5G นะคะ เป็น Toyota Camry 2.5G ปี 2017 นะคะ สีดำสวยๆ แบบนี้นะคะ ราคา 599,000 ฟรีดาวน์ผ่อนเพียงเดือนละ 10,000 บาทเท่านั้นนะคะ พร้อมดอกเบี้ยพิเศษ เริ่มต้นที่ 2 กว่าเท่านั้นค่ะ อยู่ประมาณ 2.50 นะคะ ลูกค้า ใครที่กำลังมองหาอยู่นะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาได้ที่เบอร์ 0642539366 นะคะ หรือว่าจะเข้ามาดูรถจริง ทดลองขับนะคะ ได้ที่เพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์ 46 นะคะ สามารถนัดน้องฟางเข้ามาดูรถจริงได้เลยค่ะ มีไฟแนนซ์รองรับเลยนะคะที่นี่ สวยๆเลยค่ะ คันนี้มีคันเดียวนะคะ ใครที่หาอยู่รีบๆเลยค่ะสำหรับวันนี้ฟางต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ